สวัสดีค่ะยายอีท
สวัสดีค่ะแม่บ้าน วันนี้ไปไหนมา
ไปเที่ยวมาค่ะ
โอ้ขับรถเที่ยวใช่ไหมวันนี้วันหยุด
ยายอีทพามาชมดอกไม้นะคะ
ค่ะดอกไม้สวยๆค่ะ มาชมดอกไม้ด้วยกันพี่น้องจ๋า กำลังขึ้นตอนนี้ค่ะที่ Denmark ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
โอ๊ตกันเลยเหรอ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
ดอกไม้สีเหลืองที่สวยที่สุดค่ะ ถูกไหมคะ ดอกไม้สีเหลืองที่สวยที่สุดค่ะของ Denmark ค่ะ
รถผ่านไปผ่านมาเขามอง
จ้ะ ใช่ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้จดเอ่อกด ไลค์กดติดตามให้ยายอีทด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้ยายอีทด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย